คันคัน คันนิดนึงครับอาจารย์ นี่คือกาแฟทีอินวัน เริ่มแรก เริ่มแรกเศรษฐกิจไทยตอนที่ผมคิด ข้าวนี่มันทำไมราคาถูก ผมเลยไปหาดูวัตถุดิบ ผมไปเจออยู่ที่รจอุดรธานี กาแฟ คาร์โบไฮเดรตก็คือข้าว ขออนุญาตแป๊บนึงครับ แทะจมูกก่อน แล้วทีนี้ผมก็เลยอยากจะถามว่าข้าว ทุกวันนี้ แล้วก็ถ้าเอาไปใส่กาแฟ ราคาเท่าไหร่ กับข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ตอนเช้า แล้วทีนี้ น้ำตาล ที่เราใส่ลงไปผสมลงไปในกาแฟที่หรือเรากินหรือเรารับประทานทุกวันนี้ มันมีอยู่กี่ที่ ตอนนั้นต่อรองให้ประชาชนคนไทยอยู่ที่อุดรธานี สมาคมชาวไร่อ้อยทางภาคอีสาน อยู่ที่สามแยกชัยวาน ผมจะส่งอัยการนนทรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็เลยไปคิดได้ ตอนที่ เรียนม สาม ตอนที่เราส่งออกให้ต่างชาติ ทีนี้ มันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ถ้ามันเปลี่ยนก็แสดงว่า เกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการผลิตหรือเกิดอุบัติเหตุ อยู่ที่ประเทศไทย อุบัติเหตุประเทศไทยก็คืออะไรครับ ไม่ใช่รถชนกันนะลูกนะ เห็นไหมครับ ผมลื้อตัวนี้ขึ้นมานะครับอาจารย์อยู่ที่นนทรี หนึ่งอ้อย ไปเป็นน้ำตาล ข้าวก็คือคาร์โบไฮเดรต ไปผลิตของพวกนี้ แต่มันสำปะหลัง มันสำปะหลังนี่ผมไม่รู้ แต่ผมเคยปลูกมันสำปะหลังไว้ อยู่ที่ทางอุดรธานี อาจารย์ดูไฟแช็กดีนะครับ นี่คือที่ ที่ผมไปเอาไม้ ไม้ ไม่ซาดนะเขาเจ้าเอิ้นไม่ซาด ไม้ชาติ ไม้ชาติ ไม้ประเภทนี้ เหมือนกับไม้ ตองตึง เหมือนกับไม้ตองตึงครับ ผมพยายามจะดันตัวนี้ ไม้ชาติตองตึงนี่แหละ ให้มาเป็นพืชเศรษฐกิจไทย เพราะว่า ต้นลำต้นมันประมาณเท่านี้ครับ แต่ทีนี้เวลามันใหญ่มันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วนะเป็นไม้อ่อนๆไม้เนื้ออ่อน เดี๋ยวผมจะส่งอัยการ นนทรีเหมือนเดิมครับ